สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วคลิปนี้เนี่ยผมเราจะมาอัปเดตผลการแข่งขัน Dota 2 ของคู่ที่น่าสนใจนะครับผมของวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ตารางการแข่งขันคู่ที่น่าสนใจของวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 8 มกราคมนั่นเองนะฮะเริ่มจากผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผมก็ ไปที่โซนจีนนะครับผมก็เป็นทีม IG นะครับผมแพ้ให้กับทีม EHOME ไป 1-2 เกมนะฮะแล้วก็มาอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นทีม VG นะครับผมแพ้แบบ พลิกความคาดหมายนะครับผมแพ้ให้กับทีม ASTER ไป 0-2 เกมนะฮะข้ามมาในฝั่ง CIS กันบ้างนะครับผมก็เป็น Virtus Pro นะครับผม ชนะทีม Empire ไปได้ 2-0 เกมนะครับผมแล้วก็ที่จริงเนี่ยมันจะต้องมีอีกหนึ่งรายการนะครับผมนั่นก็เป็น D2CL นะครับผมซีซั่นที่ 6 นะครับแต่ว่า CIS Reject นะครับผมเมื่อคืนเนี่ยเหมือนจะติดแข่งดิวิชั่นที่ 2 นะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถลงแข่งได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถูกเลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะครับผมสำหรับ CIS Reject ที่จะเจอกับ Navi นะฮะโอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับผลการแข่งขันของเมื่อวานนะครับผมก็เป็นผลการแข่งขันของวันที่ 7 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาดูตารางการแข่งขันวันนี้กันบ้างนะครับผมก็เริ่มจากโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมก็เป็นทีม TNC นะครับผมจะเจอกับทีม Boom นะครับผม Boom eSport นะฮะก็ TNC กับ Boom นะครับผมจะทำการแข่งขันกันตอนบ่าย 3 โมงนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นทีม T1 นะครับผมขวัญใจมหาชนจะเจอกับ Motivate Trust นะครับผมก็น้องทีนะครับผมจะได้เจอพี่ๆจาก Motivate Trust นะครับผมคู่นี้น่าสนใจนะดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับงั้นก็ติดตามกันด้วยนะผมแข่งกันตอน 6 โมงเย็นนะฮะข้ามไปที่โซนยุโรปกันบ้างนะครับผมมีแข่งค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นทุนร่านะครับผมเจอกับทีมคูกายส์นะฮะก็จะทำการแข่งขันนะครับผมเวลา 3 ทุ่มนะครับผมโดยประมาณนะฮะแล้วก็เป็นคู่ดึกสุดนะครับผมสำหรับโซนยุโรปก็จะเป็น OG นะครับผมจะเจอกับทีม Tickles นะครับผมดูกันว่า OG New Gen จะสู้กับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาใหม่ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคแล้วก็ข้ามมาที่โซนอเมริกากันบ้างนะครับผมก็มีทีม EG นะครับผมเจอกับ 4 Zoomer นะฮะก็จะทำการแข่งขันกันตอนตี 3นะฮะแล้วก็คู่ที่เลื่อนมานะครับผมสำหรับเมื่อวานเนี่ยก็เป็น Navi ที่จะเจอกับ CIS Reject นะฮะก็จะทำการแข่งขันกันตอน 4 ทุ่มนั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ